بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องหลายครับขอความสันติความเมตตาความเจริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน ครับพี่น้องหลายครับ ความเป็นมุสลิม นะครับมุสลิมก็คือผู้ที่ นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเป็นศาสนาเรียกว่าอิสลาม นะครับส่วนคนที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม นะครับก็คือมุสลิมคือคนที่นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ ส่วนคนที่ปฏิเสธ ส่วนคนที่เนรคุณ นะครับ เรียกว่ากาฟิร นะครับภาษาบ้านเราก็เป็นกาเฟรกาเฟรนะก็คือกาฟิรนะเป็นสระกัสเราะห์ที่ฟากาฟิรนะครับ หรือจะเป็นพหูพจน์เนี่ยก็เป็นกุฟฟาร์นะครับหรือกาฟารอนะครับกาฟารอไม่ใช่กัฟฟารอนะครับกาฟารอนะครับกาฟารอนะครับแล้วก็ตากลมนะนะกาฟารอนะครับอ่านว่ากาฟารอเพราะว่ามันเป็นตากลม นะครับฟาจารอกาฟารอพวกนี้เป็นต้นนะก็ ฉะนั้น ก็มุสลิมคือผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนกาเฟรก็คือผู้ที่ปฏิเสธผู้ที่เนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในดุนยาเนี่ย นะครับก็ย่อมมีความแตกต่างกันแล้ว ส่วนอาคิเราะห์นี่ชัดเจน ที่บอกดุนยานี่มีความแตกต่างยังไงอะนะครับคนที่ เชื่อฟังอัลลอฮ์รู้ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านี่เขาชีวิตของเขานี่ก็จะอยู่กับหลักการ การดำเนินชีวิตของเขานี่ก็ย่อม มีความแตกต่างจากชีวิตของคนที่เป็นกาเฟร นะครับไม่เหมือนกัน คนที่มีอัลลอฮ์มีพระเจ้าที่แท้จริงนี่เรื่องของอิบาดะห์นี่ก็ชัดแล้ว คนที่ไม่มีอัลลอฮ์นี่ก็กราบอะไรไปทั่วขออะไรไปทั่วแต่คนที่เป็นมุสลิมมีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านี่ สุญูดรุกัวกราบต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขอก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ว่าผู้ที่ให้ริสกีคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้เป็นต้น นะครับและคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย แน่นอนอยู่ในดุนยาเนี่ยก็ต่ออะต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เป็นผู้ที่กุฟรไม่เป็นผู้ที่ปฏิเสธหรือเนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในดุนยานี่ มุสลิมกับกาเฟรนี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ริสกีนะครับ ในดุนยานี่อัลลอฮ์ให้เหมือนกันนะหมายความว่าริสกีเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ ส่วนความแตกต่างได้มากน้อยแตกต่างกันอันนี้ก็มันก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง นะครับจนบางครั้งคนกาเฟรก็ก็มีหรือว่าริสกีที่เราเห็นภายนอกเนี่ยมากกว่ามุสลิมโดยซ้ำไป ยกตัวอย่างเช่นที่บอกว่าริสกีภายนอกอะไรต่างๆเรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องความได้ร่ำรวยธุรกิจอะไรต่าง นะครับก็จะมองโดยเฉพาะบ้านเราส่วนใหญ่เป็นกาเฟรเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีธุรกิจมีมีรถมีบ้านมีเงินเป็นร้อยร้อยพันพันหมื่นล้านอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เป็นมุสลิมก็ถือว่าเป็นคนจำนวนน้อยในในบ้านเมืองนี้นะครับในในประเทศนี้ก็ก็เราก็จะเห็นว่าคนกาเฟรที่เป็นคนปฏิเสธอัลลอฮ์นี่แต่อัลลอฮ์ก็ให้ริสกีนะ นะครับอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีฉะนั้น คนที่พยายามขวนขวายเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้ตามตามที่พระองค์ทรงประสงค์ไม่ใช่ตามที่เขาประสงค์นะเขาขวนขวายเนี่ยอัลลอฮ์ให้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ ไม่ใช่ว่าใครประสงค์อะไรเนี่ยมันจะได้ เอาขยันแล้วต้องได้ซึ่งขยันเป็นสาเหตุนั่นแหละ นะครับเหมือนอาการป่วยและรักษาเนี่ยการรักษาเป็นสาเหตุที่จะให้หายแต่ว่าการรักษาทุกครั้งเนี่ยจะหายไหม อ่ามันก็ไม่ใช่มันเป็นสบับหรืออัสบาบสาเหตุ คนขวนขวายนี่ พยายามอัลลอฮ์ก็ให้ นะครับแต่ว่าให้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ นะครับตามที่พระองค์ทรงประสงค์ส่วนอาคิเราะห์นี่ชัดเจน อาคิเราะห์นี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็จะให้กับบรรดาผู้ที่ เป็นมุมินเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลที่ปฏิส่วนผู้ปฏิเสธเนี่ยอาคิเราะห์นี่ก็ ไม่มีอะไรจะตอบแทนและนอกจากการลงโทษนอกจากการอาซาบนอกจากญะฮันนัม นะครับส่วนอาคิเราะห์นี่อัลลอฮ์ให้ คนคนทำความดี บางทีที่เป็นความดีในลักษณะของอิสลามยกตัวอย่างเช่น กาเฟรบางทีเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือสังคม บริจาคให้สังคมสถานสงเคราะห์อะไรต่างๆช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ถามว่าตามหลักการอิสลามเนี่ยการช่วยเหลือนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับก็ใช่ นะครับบางทีเขาก็ทำซึ่งในหลักการก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีการช่วยเหลืออะไรต่างๆอย่างเช่นบางทีมีช่วงน้ำท่วมมีไฟไหม้ก็ ไปช่วยเหลือในเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของอาหารเรื่องของน้ำดื่มอะไรต่างๆอย่างเงี้ยยารักษาโรค ก็ถือว่าเป็นความดีตามหลักการอิสลาม แต่คนที่ทำความดีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถ้าไม่ใช่มุสลิมเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้กับเขาในดุนยานี่แหละ ส่วนอาคิเราะห์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะตอบแทน ผู้ศรัทธาในดุนยานี้อัลลอฮ์ก็ให้อัลลอฮ์ให้ริสกี แล้วเราก็จะตอบแทนอย่างเต็มที่อย่างสมบูรณ์ ในวันกิยามะห์ นั้นจึงมีความแตกต่างนะ โดยเฉพาะอาคิเราะห์นี่จะชัดเจนอย่างที่บอกไปแล้วคือการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในหัวข้อของเรานี่ก็คือความแตกต่าง ระหว่างมุสลิมกับกาเฟร ซึ่งมีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยากนำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับเดี๋ยวเราอ่านตัวบทหะดีษแล้วก็ดูความหมายนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์จะได้อธิบายเพิ่มเติม อันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาละ อินนัลกาฟิรอิซาอามิลฮะซะนะตัน อุตอิมะบิฮาตุอมะตันมินัดดุนยา นะครับอันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ รอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ จากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า อินนัลกาฟิรอิซาอามิละฮะซะนะตันอุตอิมะบิฮาตุอมะตันมินัดดุนยา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าความจริงผู้ ปฏิเสธผู้ไร้ศรัทธาหรือกาเฟรเนี่ย นะครับความจริงผู้ไร้ศรัทธาหรือกาเฟรนั้นเมื่อเขาได้ทำความดีเนี่ย เขาจะได้รับการตอบแทนเป็นอาหารการกินในดุนยานี้ วะอัมมัลมุมินุฟะอินนัลลอฮะยัดดะคิรุละฮูฮะซะนาติฮิฟิลอาคิเราะห์ วะยุอกิบุฮูริซกอนฟิดดุนยาอะลาฏออะติฮิรอวาฮุมุสลิมนบีบอกต่อว่าวะอัมมัลมุมินุฟะอินนัลลอฮะยัดดะคิรุละฮูฮะซะนาติฮิฟิลอาคิเราะห์นบีว่าส่วนผู้มีศรัทธาเนี่ยหรือว่ามุมินนั้นน่ะอัลลอฮ์จะเก็บความดีของเขาไว้ตอบแทนในอาคิเราะห์ วะยุอกิบุฮูริซกอนฟิดดุนยาอะลาฏออะติฮิ และจะประทานปัจจัยยังชีพ ริสกีให้แก่เขาในดุนยา ตามแต่การภักดีของเขา รอวาฮุมุสลิมบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ วะฟีริวายะตินอินนัลลอฮะลายัซลิมุมุมินันฮะซะนะตันยุอตอบิฮาฟิดดุนยาวะยุจซาบิฮาฟิลอาคิเราะห์ วะฟีริวายะห์ในบางรายงานหรือในรายงานหนึ่งว่า อินนัลลอฮะลายัซลิมุมินันฮะซะนะตันยุอตอบิฮาฟิดดุนยา แน่แท้อัลลอฮ์จะไม่ซอเลมไม่อาธรรมไม่ ทุจริตความดีใดๆของผู้มีศรัทธา เขาจะได้รับปัจจัยเพราะความดีนั้นในดุนยานี้ วะยุจซาบิฮาฟิลอาคิเราะห์และจะได้รับการตอบแทนความดีนั้นอีกในอาคิเราะห์ วะอัมมัลกาฟิรุฟะยุตอะมุบิฮะซะนะบิฮะซะนาติมาอามิลลิลลาฮิตะอาลาฟิดดุนยา ฮัตตาอิซาอัฟฎออิลัลอาคิเราะติลัมยะกุลละฮูฮะซะนะตุนยุจซาบิฮารอวาฮุมุสลิม วะอัมมัลกาฟิรุฟะยุตอะมุบิฮะซะนาติมาอามิลลิลลาฮิตะอาลาฟิดดุนยา สำหรับผู้ไร้ศรัทธาหรือกาฟิร จะได้รับ การตอบแทนความดีที่เขาได้ทำไว้เป็นอาหารการกินในดุนยานี้ ฮัตตาอิซาอัฟฎออิลัลอาคิเราะติลัมยะกุลละฮูฮะซะนะตุนยุจซาบิฮา จนเมื่อเขาไปในอาคิเราะห์เขาจะไม่มีความดีที่ต้องได้รับการตอบแทนอีก รอวาฮูมุสลิม บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ครับนี่ก็เป็นหะดีษที่เรียกว่าเป็นความแตกต่างระหว่าง มุสลิมกับกาเฟรนะครับความแตกต่างระหว่างมุสลิมกับกาเฟร เราได้อ่านหะดีษไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูทีละช่วงทีละตอนทีนึงนะครับท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้รายงานนะครับบอกว่าท่านมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่า นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าผู้ที่ปฏิเสธหรือว่ากาเฟรนั้นน่ะเมื่อเขาได้ทำความดีเนี่ยเขาจะได้รับตอบแทนเป็นอาหารการกินในดุนยา นะครับในดุนยาเนี่ยทำความดี ที่เราบอกว่าเป็นความดีเป็นการช่วยเหลือ บางทีก็บริจาคซอดะกอของเราคือซอดะกอบางทีก็บริจาค นะครับบางทีให้อาหารกับคนยากคนจนซึ่งเป็นการงานที่ประเสริฐนั่นเลย แต่แต่เขา แต่เขาจะทำการงานต่างๆเหล่านี้เขาทำเพื่อใคร คือแน่นอนถ้าไม่รู้ว่าจะทำเพื่อใครเนี่ยเขาจะเนียดยังไงเจตนาไงใช่ไหมครับ มันก็เจตนาไม่ได้หรือเจตนาก็อาจจะเจตนาไปเพื่อสิ่งอื่นไม่ใช่ลิลละห์ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำมันเนี่ยเขาจะต้องหวังจากใคร หวังอื่นจากอัลลอฮ์แน่นอนก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้จากอัลลอฮ์ก็นั่นแหละก็หวังไป นะครับแต่ มุสลิมเนี่ยหวังจากใคร อ่ารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าหวังจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้ตอบแทนอ่ะถ้ามีเจตนาก็ได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคนกาเฟรเนี่ยบางทีเขาก็ทำความดี แต่เขาจะได้รับการตอบแทนเป็นอาหารการกินในดุนยานี้อุตุอิมะบิฮาตุอมะตันมินัดดุนยาก็ได้ในดุนยา นั้นเราจะเห็นว่าในดุนยาเนี่ยเขาขวนขวาย บางทีเขาก็ซอดะกอภาษาเราคือซอดะกอช่วยเหลือบริจาคให้อาหารคนยากคนจนสร้าง สวนสาธารณะที่สาธารณะนะช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็บางทีก็ทำเยอะแยะมากมาย ในดุนยานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เป็นอาหารการกินให้เป็นที่อยู่อาศัย นะครับให้ในเรื่องของครอบครัวให้ได้เรียนสูงให้ได้อะไรไปเที่ยวทั่วโลกอะไรต่างๆมีมีริสกีหรือว่ามีทรัพย์สินมากมายที่อัลลอฮฺประทานให้ นะครับอันเนี้ยเมื่อเขาทำความดีเราตอบแทนในดุนยานี้แหละ ส่วนผู้มีศรัทธาล่ะครับนบีว่าวะอัมมันมุมินุฟะอินนัลลอฮะยัดดะคิรุละฮูฮะซะนาติฮิฟิลอาคิเราะห์ส่วนผู้ศรัทธามุมินเนี่ยนะ มุมิน นะครับ ส่วนมุมินหรือว่าผู้ศรัทธาเนี่ย นะครับ ผู้ศรัทธาเนี่ยนะจะ อัลลอฮ์จะเก็บความดีของเขาไว้ตอบแทนในอาคิเราะห์ นะครับอัลลอฮ์จะเก็บความดีของเขาไว้ตอบแทนในอาคิเราะห์ ครับมุมินผู้ศรัทธานะอ่ะอัลลอฮ์ตอบแทนเก็บความดีเขาไว้ตอบแทนในอาคิเราะห์วะยุอกิบุฮูริซกอนฟิดดุนยาอะลาตออะติ และจะประทานไปยังชีพริสกีให้แก่เขาในดุนยาตามแต่การภักดีหรือการตออะห์ของเขา คือคนทำความดีเนี่ยอัลลอฮ์ไว้ตอบแทนอย่างสมบูรณ์ในอาคิเราะห์ เพิ่มความดีตอบแทนความดีเพิ่มบุญความดีไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คืออะไรมุมิน นะครับนี่ความแตกต่างระหว่างมุมินกับกาเฟรหรือมุสลิมกับกาเฟร นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เก็บความดีของเขาไว้นะทำความดีอัศดะกอฮ์เนี่ยเพื่อใครเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เก็บความดีให้อาหารคนยากคนจนเป็นความดีทำเพื่อใครเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่โอ้อวดไม่ใช่ริยะไม่ใช่ซุมอะห์ไม่ใช่ต้องการชื่อเสียง นะครับเอาญิฮาดต่อสู้เพื่อใครเพื่ออัลลอฮ์อ่ะอันนี้ได้รับการตอบแทนนะต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ไม่ใช่จะให้คนเขาบอกว่ากล้าหาญหรือต้องการชื่อเสียงหรือต้องการโชว์ นะครับอ่านกุรอานเพื่อใครเพื่ออัลลอฮ์อ๋อไม่ใช่ต้องการโชว์เสียงว่าคนเขาบอกว่าอ่านเพราะอ่าไม่ใช่ซอดะกอฮ์เพื่ออะไรครับต้องการชื่อเสียง ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนใจบุญนะอ่าไม่ใช่ทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ทำอย่างนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เก็บไว้ให้ในอาคิเราะห์และดุนยาเนี่ยได้ไหมดุนยานี่ก็ได้ นะครับทำความดีแล้วนี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ดุนยา แต่ดุนยาเป็นทางผ่านอัลลอฮ์ให้ไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่า ผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยต้อง รถเยอะกว่ากาเฟรบ้านต้องใหญ่กว่ากาเฟรที่ดินนี่ต้องเยอะกว่ากาเฟรกิจการริสกีนี่เงินเดือนนี่ต้องเยอะกว่ากาเฟรไม่ ดุนยานี่มันไม่ใช่ มาตรฐานหรือการวัดว่าอ๋อถ้าถ้าคนที่ ต่ออาต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยมันต้องได้เยอะกว่า อันนี้คือดุนยาอัลลอฮ์ให้เป็นทางผ่านเพราะดุนยาเนี่ยเดี๋ยวมันก็สูญสลายเดี๋ยวมันจบ ถามว่าเราต้องการสิ่งที่มันมันสูญสลายหรือสิ่งที่เป็นจีรังยั่งยืนคำตอบก็คือเราอยากได้สิ่งที่มันอยู่นานๆอยู่นานๆอยากได้ของดีๆเนี่ยอยู่นานๆกับเราไม่อยากให้มันสูญสลายไปอย่างรวดเร็ว คนเนี่ยชอบทรัพย์สินชอบเงินทองไหมอยากให้อยู่กับเราเยอะๆนานๆอยากให้อยู่กับเรา ทรัพย์สินบ้านรถอะไรต่างๆอยากจะมีหลายคันอยากจะมีบ้านใหญ่โตอยากจะให้อยู่นะอยากจะให้ภรรยาอยากจะให้อยู่ลูกกับเราอยู่นานๆนะครับสามีพ่อแม่อยู่อยู่กับเรานานๆอย่างเงี้ยลูกหลานของเราอยากให้มีเยอะๆซึ่งมันก็อะไรครับ อาจจะจากไปเราอาจจะจากพวกเขาไปก่อนหรือเขาจากเราไปก่อนนี่มันของดุนยาแต่มันก็จาก จากกันไปไม่กี่สิบปีก็จากกันไปบางทีก็ไม่ได้ถึงปีสองปีหรอก นะครับฉะนั้นคนทำความดีผู้ศรัทธาทำความดีเนี่ยอัลลอฮ์เตรียมสะสมความดีไว้อาคิเราะห์ดุนยานี่นะได้ไหมได้ต่ออาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ให้ริสกีนบีบอกว่าใครใครอยากที่จะให้เพิ่มพูนในริสกีอยากให้อายุยืนยาเนี่ยนบีบอกฟันยาซินรอฮิมะฮู ให้เขาสัมพันธ์เครือญาติการสัมพันธ์เครือญาติเป็นความดีความดีที่ประเสริฐยิ่งอัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกีให้เนื่องจากการสัมพันธ์เครือญาติอัลลอฮ์ให้อายุเขายืนยาวเนื่องจากการสัมพันธ์เครือญาติอย่างนี้เป็นต้นทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็ให้ริสกี อัลลอฮ์ก็ให้ส่วนที่จะเป็นความดีเนี่ยอัลลอฮ์เก็บไว้ให้เต็มที่ในอาคิเราะห์แต่ดุนยาเนี่ยนะอัลลอฮ์ก็ให้ แต่อย่างที่บอกไปแล้วไม่ได้เขาว่าอ๋อถ้า ถ้าถ้าเป็นผู้ปฏิผู้ต่ออาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต้องได้เยอะกว่ากาเฟรอันนี้มันไม่ใช่มาตรฐานไม่ใช่การวัดอย่างนี้นะครับเพราะบางทีเนี่ยกาเฟรเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างที่บอกไปแล้วก็อาจจะได้หมายถึงทรัพย์สินภายนอกอะนะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามาตรฐานหรือเป็นเครื่องวัดว่าอ๋อถ้าอัลลอฮ์รักใครนี่อัลลอฮ์จะต้อง ให้คนนั้นมากกว่าเอออัลลอฮ์รักกาเฟรมากกว่าผู้ศรัทธาหรือ มันก็ไม่ใช่ เราก็รักผู้ศรัทธามากกว่ากาเฟรสิอัลลอฮ์รัก นะแล้วอัลลอฮ์ก็ไม่รักผู้ปฏิเสธด้วยไม่ใช่ว่ารักมากกว่านะไม่รักด้วยอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลกาฟิรีนอินนะฮูลายุฮิบบุลกาฟิรีนอัลลอฮ์ไม่รักผู้ปฏิเสธ อัลลอฮ์ไม่รักแล้วอัลลอฮ์รักผู้ที่ชากีรีเนี่ยผู้ขอบคุณ ผู้ที่รู้คุณ ฉะนั้นอย่างที่บอกตรงนี้อย่าเอาภายนอกมาเป็นมาตรฐานมาเป็นเครื่องวัดว่าอัลลอฮ์ให้กับใครมากและอัลลอฮ์รักคนนั้นมากกว่าไม่ใช่บางทีอัลลอฮ์ให้นี่ก็เป็นการทดสอบอัลลอฮ์ให้คนนี้เยอะกว่า เพื่ออะไรทดสอบเขาจะชูโกตไหมหรือว่า ยิ่งให้แล้วก็ยิ่งเหลิงยิ่งยิ่งไม่เอาเลยยิ่งห่าง จากอัลลอฮ์ยิ่งไม่มาสู่หลักการเลย เนี่ยอันนี้ก็จะอาจจะเป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นจากตรงนี้กาเฟรเมื่อทำความดีอัลลอฮ์ให้ในดุนยาเนี่ยตอบแทน นะครับให้เป็นอาหารให้เป็นอาหารการกินอะไรไปส่วนอาคิเราะห์ อาคิเราะห์กาเฟรยังมีไหมล่ะก็ไม่มี ไม่มีความดีเดี๋ยวเราอ่านอีกริวายะห์หนึ่งนะ ส่วนผู้ศรัทธาอัลลอฮ์จะสะสมความดีให้กับเขาในอาคิเราะห์ก็ทำไปสะสมสะสมไป และในดุนยานี้วะยุอกีบุฮูริซกอนฟิดดุนยาอะลาตออะติ และเราจะ ตอบแทนประทานปัจจัยยังชีพริสกีให้กับเขา แก่เขาในดุนยาเนี่ย อาลาตออะติฮีต่อการตออะห์ของเขา ต่อการเชื่อฟังของเขา ขออภัยโทษนะก็เป็นสิ่งที่จะทำให้อะไรครับ การขออภัยโทษก็จะทำให้อัลลอฮ์ประทานปัจจัยยังชีพประทานริสกี ประทานน้ำฝนประทานริสกีอะไรต่างๆนะครับอย่างนี้เป็นต้น อันนี้บันทึกท่านอิหม่ามมุสลิมในบางริวายะห์นี่บอกว่า อินนัลลอฮะลายัซลิมุมุมินัน ฮะซะนะตันยุอตีบิฮาฟิดดุนยา วะยุจซาบิฮาฟิลอาคิเราะห์แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ซอเลมไม่อาธรรมนะมุมินันฮะซะนะตันอัลลอฮ์จะไม่ซอเลมผู้ศรัทธาในความดีใดๆของเขาเนี่ย นะครับยุตอบิฮาฟิดดุนยา นะครับที่อัลลอฮ์จะให้เขาในดุนยานี้อัลลอฮ์ไม่ซอเลม วะยุจซาบิฮาฟิลอาคิเราะห์และอัลลอฮ์จะตอบแทนเขาในอาคิเราะห์ นะครับได้รับการตอบแทนในอาคิเราะห์อัลลอฮ์ไม่ซอเลมผู้ศรัทธานะเรื่องความดี นะอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้นะในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ปัจจัยเพราะเพราะความดีในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ไม่ซอเลมอาคิเราะห์นี่ตอบแทนอีกอันนี้อันนี้ผู้ศรัทธาได้ ส่วนกาเฟรที่บอกแล้วว่าอัมมันกาฟิรุฟะยุตอะบุบิฮะซานาติมาอามิลลิลลาฮิตะอาลาฟิดดุนยาส่วนกาเฟรนี่จะได้รับเป็นอาหารการกินนะนะ นะครับเป็นการตอบแทนความดีด้วยกับอาหารการกินที่เขาได้ทำไว้ในดุนยานี้ นี่ดุนยานะ ฮัตตาอิซาอัฟดออิลัลอาคิเราะติลัมยะกุลละฮูฮะซะนะตุนยุจซาบิฮาจนกระทั่งเขาไปสู่อาคิเราะห์เนี่ยเขาไม่มีความดีที่จะต้องได้รับการตอบแทนอีก นะครับอ่ะริวายะนี้ก็จะมาเป็นอธิบายเสริมไปนะครับว่าในดุนยานี้อัลลอฮ์ไม่ซอลิมอัลลอฮ์ผู้ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ซอลิมอ่ะให้ริสกี ส่วนอาคิเราะห์ก็อย่างที่บอกไปแล้วสะสมให้ส่วนกาเฟรนี่ทำความดีอัลลอฮ์ให้ในดุนยา แต่ที่ต่างจากผู้ศรัทธาในอาคิเราะห์คือเนี่ยเมื่อเขาไปถึงอาคิเราะห์ลัมยะกุลละฮูฮาซะนะตุนยุจซาบิฮะไม่มีความดีจะตอบแทนทำไมอ่ะก็ตอบแทนไปแล้วไงในดุนยา ในดุนยาตอบแทนไปแล้วซึ่งถ้ามองแล้วนี่ที่อัลลอฮ์ให้มาก ให้เนี่ยนะมากกว่าความดีที่เขาทำซะด้วยซ้ำไป ยังไงอ่ะ คืออัลลอฮ์ให้ดุนยามากกว่าที่ตอบแทนมากกว่าที่เขาทำความดีด้วยซ้ำไป นะครับยังไงอ่ะ ถามว่าอากาศนี่ของใคร แสงแดดนี่ของใครน้ำนี่ของใครอาหารนี่ของใครริสกีที่พักอาศัยเนี่ยริสกีต่างๆทรัพย์สินเงินทองนี่ของใครของอัลลอฮ์ และที่ทำความดีกับอัลลอฮ์ให้นี่เขาจะมาแลกได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเขามีร้อยล้านเนี่ย ขอมาสักห้าสิบล้านเนี่ยเพื่อให้ชีวิตมีชีวิตอยู่เนี่ย กับลมหายใจของอัลลอฮ์นี่เขาจะจ่ายไหม ว่าจะจ่ายไหมครับเขาจะจ่ายใช่ไหม ร้อยล้านนี่เขามีห้าสิบล้านนี่ขอให้ขอให้มีลมหายใจขอให้มีอากาศหายใจ อ่ะร้อยล้านบอกว่าร้อยล้านเนี่ยเขาทุ่มหมดเลยร้อยล้าน ว่าขอให้มีอากาศหายใจเพราะถ้าไม่มีเนี่ยตาย ก็ยอมจ่าย นะครับอ่ะถามว่าแลกตรงนี้แล้วที่เยอะแยะมากมายริสกีที่อัลลอฮ์ ให้นะกับความดีที่เขาทำกับริสกีที่อัลลอฮ์ให้นะทั้งน้ำทั้งอากาศลมหายใจและริสกีที่อัลลอฮ์ให้อีกเนี่ย ถามว่านี้มันมันเกินไหมล่ะกับที่อัลลอฮ์ได้ ได้ให้กับเขากับความดีที่เขาทำถ้าทำความดีแล้ว ที่อัลลอฮ์ให้กับเขาเนี่ยโอ้มันมันเยอะกว่าความดีใช่ไหมล่ะถ้าเรามองเราเยอะด้วยซ้ำไป แล้วอาคิเราะห์จะไปเอาอะไรอีกล่ะ อาคิเราะห์นี่จะเอาอะไรอีก ก็ในเมื่อในดุนยานี่ยังยังเรียกว่ายังค้างเลย นะที่หมายถึงว่าค้างกับอัลลอฮ์ด้วยซ้ำนะหมายถึงว่าอัลลอฮ์นี่ ให้อาจจะเรียกว่าให้เกินด้วยซ้ำก็คือในดุนยานี่ให้แล้ว นะให้ริสกีให้อะไรเยอะแยะมากมายให้อากาศให้ปัจจัยยังชีพเยอะแยะมากมายแล้ว การความดีที่ทำเนี่ยบางทีก็เนี่ยแหละอัลลอฮ์ให้มากมายแล้ว อาคิเราะห์ก็ไม่มีแล้วเพราะ เพราะที่บอกไม่มีความดีเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ไง นะครับแตกต่างนะ ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ทำทำไปก็ทำงั้นแหละเขาบอกว่าให้ให้ทำหน่อย อ่าหรือกาเฟรจะมาละหมาดนี่ก็ละหมาดไม่ซ้อทำไมอ่ะก็ความเป็นกาเฟรไม่ทำให้ ละหมาดซ้อ ไม่ได้ก็ต้องเป็นมุสลิมก่อน กาเฟรจะมาอดอาหารเหมือนกับมุสลิมเลยตั้งแต่ ฟาญัรขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตก เขาก็ไม่ได้รับการตอบแทนเขาก็หิวเปล่าแต่มุสลิมทำเพื่ออัลลอฮ์นี่มุสลิมได้รับการตอบแทนอย่างนี้เป็นต้น นะครับอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้น เนี่ยการกระทำเนี่ยมันเจตนาของเขาไงว่าเขาทำเนี่ยเพื่อใครอันในดุนยาเนี่ยเขาจะทำเพื่อใครอ่ะ เขาไม่รู้จักอัลลอฮ์เขาจะทำยังไงเขาจะเนียดยังไงเขาจะทำเพื่อใคร เมื่อไม่มีเจตนาเนี่ยมันก็อะไร ไม่ลินแล้วไม่มีเจตนาลินแล้วเพื่ออัลลอฮ์นี่ก็จบ นะจบแต่ที่ทำความดีอัลลอฮ์ให้ในดุนยานะส่วนอาคิเราะห์ล่ะอาคิเราะห์ นะครับอัลลอฮ์ดุนยานี้ผู้ศรัทธานะอาคิเราะห์ก็จะตอบให้ ตอบแทนให้กับมุมินผู้ที่ศรัทธาเพราะในดุนยาเนี่ยเขาทำเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็สะสมความดีไว้ให้กับเขาตอบแทนในอาคิเราะห์นะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างมุมินกับผู้ปฏิเสธศรัทธา นะครับกับผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและนี่ก็เป็นความแตกต่างนะครับจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่เป็นการชี้เห็นระหว่างมุมินกับกาเฟรว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรโดยเฉพาะในอาคิเราะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับ ผู้ที่ศรัทธานะครับผู้ที่เป็นมุมินส่วนกาเฟรนั้น ในอาคิเราะห์ไม่มีความดีที่อะไรที่จะตอบแทนนะครับก็รายการเวลาหะดีษหมดเวลาลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้จากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์